สวัสดีค่ะ เสื้อคอกลมนะคะ แขนตุ๊กตาค่ะ เป็นผ้าลูกไม้ลีนินนะคะ เป็นลูกไม้ลีนินค่ะเขาจะเป็นสีแบบ สีกลีบบัวนะคะ สีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีกลีบบัวนะคะ แบบนี้ค่ะ ออกแบบชมพูกลีบบัวอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นแขนตุ๊กตาแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่มันก็จะเป็นตุ๊กตาแบบนี้น้อยๆนะคะ หรือว่าแขนบอลลูนเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เสื้อนะคะเป็นของยี่ห้อพิงค์นะคะ เป็นของยี่ห้อพิงค์ค่ะ เป็นคอกลมนะคะ แล้วเขาก็จะตัดดอกทีละดอกทีละดอกอย่างเงี้ยนะคะ พี่ซ้อดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาแต่งตรงคอเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาเราใส่ อันนี้คือสีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีกลีบบัวค่ะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคาตัวละ 1,500 บาท 1,500 บาทนี้ฟรีค่าส่งฟรีค่าเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีที่แม่ค้าใส่เรียกว่าสีกลีบบัวจ้ะ แล้วก็มีสีอิฐนะคะ มีสีอิฐแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ จริงๆอ่ะเขามีหลายสีนะคะ มีสีขาว สีแดง สีส้ม สีเหลืองด้วยนะคะ แต่แม่ค้าเนี่ยเลือกมาเฉพาะ2สีนี้นะคะ คือเป็นสีกลีบบัวกับสีอิฐ ซึ่งมีไซส์นะคะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ ราคาตัวละ 1,500 บาทค่ะ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอันนี้เขาเรียกว่าสีกะปินะคะ เป็นสีกะปิค่ะ เป็นคอกลมปิดเหมือนกันนะคะ ตัดดอกแต่งดอกแบบนี้เหมือนกันนะคะ สีกะปินะคะ ตรงนี้เป็นแขนระฆังนะคะ แขนตรงนี้จะเป็นแขนระฆังคือแขนสั้น แขนสั้นแบบนี้นะคะ แขนสั้นปล่อยๆธรรมดาอย่างนี้เรียกว่าแขนระฆังนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากได้ลูกไม้ ลีนินแบบนี้ไม่อยากได้แบบซับในก็เป็นลีนินนะคะซับในก็เป็นลีนินค่ะ แล้วก็ตัวลูกไม้ก็เป็นลีนินด้วยนะคะ เป็นลีนินนะคะ ไม่ใช่ลูกไม้ฝรั่งเศสแบบที่เราใส่กันอยู่แบบนั้นนะคะ ถ้าอันนั้นเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสก็จะบอกลูกไม้ฝรั่งเศสนะจ๊ะ แต่อันนี้จะเป็นผ้าลีนินเราก็จะบอกว่าลูกไม้ซับในลีนินนะคะ แบรนด์พิงค์นะคะ สีที่แม่ค้าใส่คือสีกลีบบัวนะคะ อันนี้คือสีกะปิ แล้วก็สีอิฐนะคะ สีอิฐค่ะ มีไซส์ 38 จนถึงไซส์ 46 นะคะ สามารถจัดให้เข้าชุดได้ค่ะผ้าถุงก็ผืน 490 บาทนะคะผ้าถุงผืนละ 490 บาท ก็เซตหนึ่งก็ อยู่ที่ 1,900 บาทนะคะผ้าถุงเราแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าถุงป้ายนะคะ หน้ากว้างเนี่ยค่ะ หน้ากว้างนะคะ หน้ากว้างแบบนี้เลยนะคะ เอวเท่าไหร่ก็ใส่ได้นะคะ เอวถึงได้ถึง 40 เลยนะคะ ถ้าลูกค้าที่ใส่เอวเหมือนเท่าดาวเนี่ยค่ะ คือ 34 นะคะ ก็จะใส่แบบนี้นะคะ ป้ายลึกแบบนี้เลยนะคะ พอเราป้ายติดตะขอเสร็จพี่ก็หมุน นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยป้ายลึกพี่ไม่ต้องเป็นกลัวโป๊นะคะ เวลาเราเดินนะคะ มันไม่โป๊ค่ะ เพราะว่าหน้ามันกว้างนะคะ สีที่แม่ค้าเลือกก็คือสีเข้าชุดกันกับเสื้อนะคะ เวลาลูกค้าอยากให้ อันนี้คือเราหนีบ เวลาอยากให้เราจัดเข้าชุดให้เราก็จะจัดเข้าชุดให้แบบนี้เลยนะคะ ชุดหนึ่งก็ 1,900 บาทนะคะ 1,900 บาท แต่ว่าถ้าลูกค้าแบบว่าเอาแต่เสื้อก็ได้ค่ะ 1,500 บาทแบบนี้นะคะ อย่างนี้ผ้าถุงขายผืนละ 490 บาทนะคะ จัดเข้าชุดชุดละ 400ผ้าถุงผืนเดียว490ถ้าชุดอย่างนี้ก็คือ 1,900 บาทสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยค่ะ เนี่ย เรียบร้อยเลยสวยอันนี้คือด้านหน้านะคะอันนี้คือด้านหลัง คือดาวไม่ได้ทำอะไรเลยอันนี้คือสวมเสื้อแล้วก็หนีบผ้าถุงเรียบร้อยจบนะคะข้างในก็คือจะเป็นกางเกงแบบนี้ด้วยนะคะคือเราก็คืออย่างที่บอกค่ะคือเราเป็นคนชอบใส่กางเกงผ้ายืดเลกกิ้งเกาหลีอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะ เป็นผ้าเกาหลีแบบนี้นะคะใส่ข้างในแล้วก็ เป็นอย่างนี้นะคะถ้าลูกค้าออกงานนะคะเราไม่อยากใส่แบบ อย่างเดียวเราก็จะใส่อย่างนี้ก็ได้ พอเราไม่มีงานพิธีหรืองานอะไรแล้วเราอยากจะถอดออกนะคะใส่กางเกงก็ได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะว่าผ้าถุงเราป้ายเฉยๆไงคะบางทีคนแบบเรานะงานนะเราไม่อยากจะสวยเลอะตลอดเวลา <laughs> พอถึงเวลาตอนเราสวยเราก็สวยเด้พอเวลาเราทำงานเราก็ต้องลุยๆอย่างตัวเราเองอะคือพอหมดงานหมดพิธีถวายพระอะไรเสร็จก็คือช่วยงานอย่างอื่นนะคะถ้วยโถโอชามในวัดเราก็ล้างนะคะก็คือช่วยทุกอย่างนั่นแหละค่ะที่ว่า อะไรที่ช่วยได้ก็คือช่วยทุกอย่างนั่นแหละค่ะงานในวัดอะ พอเสร็จพิธีเสร็จอะไรเสร็จก็ถอดผ้าถุงออกใส่กางเกงแล้วก็ล้างจานนะคะแต่ว่าบางทีก็เดี๋ยวนี้ก็ เนี่ยค่ะแล้วก็หนีบแค่ชุดอย่างนี้เลยก็คือสวยเรียบร้อยเลยบางทีเรารีบๆนะคะใส่กางเกงข้างในแล้วก็ใส่เสื้อข้างนอกแบบนี้ก็คือได้เหมือนกันนะคะแบบนี้เลยนะคะแขนที่แม่ค้าใส่ก็คือเป็นแขนบอลลูนนะคะหรือแขนตุ๊กตานะคะสีนี้คือสีกลีบบัวค่ะอย่างนี้นะคะสีชมพูกลีบบัวค่ะแล้วก็สีกะปินะคะสีกะปิจะเป็นแขนระฆังนะแขนไม่เหมือนกันนะคะแล้วก็สีอิฐก็คือจะเป็นสีอิฐและแขนเดียวกันนะคะเวลาเนี่ยพี่ดูสีเสื้อเวลามันห้อยแล้วมันเป็นแบบเนี้ยแต่พอเวลาเราใส่ขึ้นมาแล้วมันสวยนะคะเพราะว่าเสื้อมันสวยอยู่แล้วนะคะเสื้อสวยอยู่แล้วใส่แบบไหนก็สวยค่ะแล้วก็เป็นไอเนี้ยค่ะจะเป็นคอกลมแขนตุ๊กตาเหมือนกันแต่วันคอกลมแล้วก็พับคอแบบนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะอันนี้ตัวเราอันนี้เราเรียกว่าคอกลมพับคอลงเป็นผ้าลีนินของพิงค์เหมือนกันนะคะ 1,500 บาทค่ะอันนี้คือสีอิฐจริงๆอะสีอิฐอะคือมันเหลือไซส์น้อยแล้วไงเราก็เลยไม่ได้โชว์เยอะเพราะว่าขายหน้าร้านก็จะหมดอยู่แล้วนะคะก็มีไซส์ค่ะแต่ว่าก็มี38จนถึง46เหมือนกันนะคะแต่ถ้าลูกค้าอยากได้คือสอบถามนิดนึงบอกว่าน้องดาวเสื้อคอกลมคอพับดาวเสื้อคอกลมผ้าลีนินคอพับนะคะสีอิฐมีสีอะไรบ้างมีไซส์อะไรบ้างอย่างนี้นะคะแล้วก็มีสีแดงค่ะจริงๆอะคือเขามีสีแดงด้วยนะคะสีเขาเยอะแต่ว่าเราอะโชว์เฉพาะบางสีเนื่องจากว่าบางทีเราขายหมดไปแล้วเราไม่อยากบอกลูกค้าว่าไม่มีของค่ะสีอื่นได้ไหมคะอะไรเงี้ยนะคะคือส่วนใหญ่จะคือสวยทุกสีนะคะอันนี้คือสีเหลืองนะคะเหลืองคัสตาร์ดเหลืองทองแล้วก็มีฟ้าอมเทาด้วยนะคะแล้วก็มีสีขาวด้วยสีเยอะค่ะแต่ว่านั่นแหละอย่างที่ลูกค้าอย่างที่เราบอกลูกค้าแล้วค่ะว่าเราขายหน้าร้านด้วยไงแล้วบางทีอ่ะมันไม่มีสีนะคะอยากแต่ว่าเวลาลูกค้าสั่งก็คืออยากให้ได้ทุกสีอย่างที่ลูกค้าต้องการเนาะบางทีไม่มีสีอาจจะเป็นแบบรุ่นเดียวกันแต่ขออนุญาตสลับสีถ้าไม่ไหวจริงๆคือจะโทรถามนะคะว่าคุณลูกค้าจ๋าเปลี่ยนเป็นสีนี้ได้ไหมอะไรยังไงค่อยว่ากันนะคะ ใดๆเลยคือมีอะไรโทรหาแม่ค้าได้นะคะ หรือสอบถามแม่ค้าเพิ่มเติมได้เนื่องจากว่าแม่ค้าก็คือใช้เบอร์นั้นเบอร์เดียวนะคะ เวลามีอะไรก็คือถามได้เลยนะคะ เรามีสินค้าขายหน้าร้าน เรามีสินค้าขายหน้าร้าน แล้วก็ขายตามหน้าร้านที่เรามีคือเราทำมาทำออนไลน์เพิ่มเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้มีลูกค้าไม่ได้มีสินค้าเยอะเป็นหมื่นเป็นพันตัวอย่างนั้นไม่ใช่นะคะ เรามีสินค้าเฉพาะเป็นบางแบบแล้วก็เฉพาะแบบที่ขายเท่านั้นนะคะ เวลาลูกค้าใส่รับรองว่าอุ้ยตายแล้วเจอกันงานนี้เจอกันหลายตัวอะไรอย่างนี้มันก็ดูใช่ไหมเราก็อยากใส่แบบสวยๆอะไรอย่างนี้ แต่ว่าแบบเจอกันในหมู่บ้านเราคือไม่เจอแน่นอนเพราะว่าใส่ไม่เหมือนคนอื่นนะคะ ก็คือจะเลือกสีที่จะพยายามที่จะไม่เหมือนใคร เวลาลูกค้าใส่ไปหลาย ๆ ท่านก็จะได้ไม่เจอกันนะคะ จะได้สวยเหมือนเราสวยเหมือนเราคนเดียวสวยเหมือนเด่นอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ความจริงคือแต่ละคนก็คือสวยไม่เหมือนกัน จะบอกว่าตัวเดียวในโลกหรือตัวเดียวในประเทศไทยก็ไม่ใช่นะคะ บางอย่างเรารับเข้ามาก็คือก็มีเยอะนะคะ มีหลายคนที่สั่งแล้วก็แต่ว่าที่จะได้ดีคือจะซื้อสินค้าร้านนี้ดีอย่างไรก็คือซื้อสินค้าร้านนี้คือแม่ค้าคัดแล้วนะคะ คัดสรรเสื้อผ้าสวยๆมาให้ลูกค้าแล้ว สามารถเลือกผ้าถุงมาหาเสื้อได้สามารถเลือกเสื้อมาหาผ้าถุงให้ลูกค้า เรียบร้อยเบ็ดเสร็จก็คือจบงานเลยสวยไปเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าเสื้ออยู่ทางผ้าถุงอยู่ทางพอถึงเวลาก็หากันไม่ได้นะคะ แต่ถ้ามาร้านนี้คือมีพร้อมพร้อมเสร็จสรรพเลยไปถึงก็คือสวยเลย พร้อมไปงานได้เลยนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ